สวัสดีค่ะ มาแนะนำจมูกข้าวของลุงประโยชน์นะคะ ตัวนี้เป็นจมูกข้าวบดผงนะคะ ซึ่งเราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ หรือว่าไปชงกับน้ำร้อนผสมกับเครื่องดื่มร้อนต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นจมูกข้าวที่ผ่านการอบมาแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดนะคะ เพื่อสะดวกต่อลูกค้าที่หากว่าบางคนไม่ชอบทานข้าวกล้องนะคะ ก็คือแล้วตัวนี้ก็คือชงกับน้ำร้อนทานทุกวันได้เลยนะคะ ทุกเช้าก่อนอาหารเช้า สิบห้า นาที แล้วก็ก่อนนอนจะดีมากๆเลยค่ะ จะช่วยนะคะเรื่องเหน็บชานะคะ จะลดลงนะอาการเหน็บชาแล้วก็ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอะไรอย่างนี้ก็ดีมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับคนตั้งครรภ์นะคะ ผู้หญิงตั้งครรภ์ก็คือตัวนี้มีโฟเลตสูงจะทำให้ช่วยให้เรียกว่าไปบำรุงสมองแล้วก็บำรุงลูกน้อยในครรภ์ด้วย แล้วก็ได้คุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็คือจะทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็แพ้ท้องก็ลดลงด้วยอาการแพ้ท้องลดลงด้วยนะลดน้ำตาลในเลือดนี่บอกเลยว่าทุกคอมเมนต์เลยค่ะลดน้ำตาลในเลือดจริงๆ เพราะว่าทุกคอมเมนต์เนี่ยก็คือมีผลของเลือดออกมาเลยนะคะ จากคุณหมอเลยก็คือลดน้ำตาลในเลือดได้จริงๆนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยอะไรก็ตามนะคะ ถ้าถ้าหากว่าเราสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะโรคภัยก็จะไม่ไม่เข้ามาเพราะว่าตัวตัวนี้จะสำคัญต่อร่างกายมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะจากหนึ่งถุงเนี่ยค่ะหนึ่งถุงห้าร้อยกรัมนะทานได้หนึ่งเดือนนะคะ ก็คือสองร้อยหกสิบบาทนะ ก็คือเราแถมเลยค่ะ แถมอีกหนึ่งถุงนะคะ ก็คือทานได้สองเดือนเลยนะ รวมเป็นหนึ่งกิโลค่ะ ตัวนี้ก็คือมีวันเดือนปีหมดอายุนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เลขที่อย.เลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักแชทมาได้เลยนะ